จ้าโอเคจ้า
อ๋อหนูลืมว่าเวลาถอยหลังหนูก็เลยดูเวลาผิด
ค่ะ ค่ะอ๋อไม่เป็นไรค่ะจ้า
ตายแล้ว <laughs> ขอโทษค่ะอาจารย์
จ้าไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อเพราะเวลาเพราะเวลาที่ยุโรปเขาจะนับถอยหลังช่วงนี้เพิ่งหนึ่งอาทิตย์มั้งหนูเลยลืมหนูเลยจำไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะโอเคค่ะ
หนูคิดว่าเนี่ยห้าโมงครึ่งอยู่เลยนะเนี่ยที่เมืองไทยอ่ะ
ใช่ไหมคะโอ้หกโมงครึ่งแล้วค่ะตอนนี้
ใช่
ไม่มีเวลาทำใจแล้วนะนั่งอย่างเดียวเลยค่ะตอนนี้
ค่ะ
สอบแบบรวดเร็วเพราะว่าเวลาสมมุติเวลาเราปฏิบัติหรือว่าเราจะช่วยใครปั๊บไม่มีเวลาทำใจเลยนะทุกอย่างต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะอย่างเดียวอืมตอนนี้เราจะเป็นการฝึกว่าสมมุติเวลาเรามีน้อยเออเราจะลนไหมเราเราจะแบบเฮ้ย
ค่ะ ค่ะ
อุ๊ยอาจารย์รีบจะทำยังไงดีอ่าตัดทิ้งออกทุกอย่างอารมณ์ต่างๆที่เราคิดว่ามันช้ามันเร็วหรืออะไรทุกอย่างเราตัดออกให้หมดเลยนะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตัดทิ้งให้เหลือแค่ว่าเราอยู่ในหน้าที่อะไรวันนี้ หน้าที่คือเราจะสอบคือปฏิบัติแล้วเตรียมรอสอบอ่ะเตรียมนั่งตามที่ตัวเองเคยฝึกมาหรือจะแนวดูลมหายใจเหมือนอาจารย์ก็ได้เอาตามสะดวกแต่ขอเปิดทางก่อนนะแล้วก็เริ่มนั่งแล้วไม่ต้องปิดไมโครโฟนเดี๋ยวอาจารย์จะทักเข้าไปนั่งไปเลยค่ะโอเค
ค่ะ
จ้ะพออาจารย์เห็นแล้วว่าเออทำได้เดี๋ยวอาจารย์ทักเข้าไปจ้ะโอเคนั่งเลยเนาะ อ่าคุณปิยะ เมื่อกี้ที่ ที่นั่งนะอาจารย์เห็นคือเรา
ค่ะ
มีกายทิพย์อีกตัวหนึ่งก็คือแต่งชุดขาวแยกออกไปข้างๆแล้วก็ข้างหน้า แล้วก็มีพลังของอ่าพลังจักรวาลครอบลงมาจากข้างบน ลงลงล่างอ่ะ
ใช่
ค่ะถ้า
ค่ะ
ถ้าเราเห็นแล้วเราเห็นแสงข้างหน้าด้วยอ่ะเห็นแสงข้างหน้าไหมสีขาว สว่าง
เห็นค่ะ
อ่าถ้าเห็น
เห็นค่ะ
อ่าโอเคถ้าเห็นแล้วก็เตรียมสอบนะเดี๋ยวนั่งอีกแป๊บหนึ่งอาจารย์จะพาออกนะโอเควันนี้ทำจิตได้ดีค่ะอ่าโอเค แป๊บหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์ทักเข้าไปอีกค่ะ เตรียมจำหน้าอาจารย์ไว้เลยนะ อ่าคุณปิยะจำหน้าอาจารย์แล้วเดินออกมาเลยนะคะ ค่ะ การจำหน้าได้ก็คือได้กสิณอย่างอ่อน หรืออาจจะได้เยอะมากกว่านั้นถ้าจำหน้าได้ชัดเท่าไหร่ก็ยิ่งได้เยอะ ค่ะเป็น เหมือนเราได้กสิณเพ่งนั่นแหละหรือเพ่งกสิณที่มันจดจำได้ค่ะ จดจำรอบนอกได้ก็คือได้ แต่จะได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับกำลังจิตของแต่ละท่าน แต่วันนี้ก็ถือว่าได้เยอะนะเพราะว่าตัดจิตได้เร็วอยู่ อ่ะเตรียมไปกับอาจารย์สังเกตจดจำทุกอย่างนะคะเดี๋ยวกลับมา ส่งแล้วค่อยคุยกันอีกทีนึง ค่ะ อ่ะจิตออกมารอรอละเดี๋ยวอาจารย์พาไปเลยนะจ้ะ
ค่ะ
ค่ะ อ่ะกลับมาส่งแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณปีญ่าแผ่เมตตาเสร็จแล้วออกมาคุยกับอาจารย์นะคะ
ค่ะอาจารย์
จ้า โอเคค่ะ เมื่อกี้ที่พาออกไปนะคะ คือองค์พระพิฆเนศให้พาไปหา ก็ได้
ค่ะ
ค่ะ ทะลุพาไปหาท่านห้องนั้นก็จะออกสีทองชมพูสว่าง ขาวสว่างสวยมาก ในห้องเต็มไปด้วยขนมลาดูโมทกะค่ะ เยอะมาก เป็นถาดใหญ่ๆ มีแต่ลูกใหญ่ๆโตๆไปหมดหอมกลิ่นขนมมาก แล้วก็มี
ท่านได้ให้หนูไหมคะ
อ๋อ อ่า ท่าน ท่านบอกแบบนี้ค่ะ อยู่แถว อยู่ตรงนั้นน่ะ มีเงินทองเยอะมาก มีทั้งทอง มีทั้งเงิน มีทั้งขนม โอ้โห เยอะมาก มีแต่ถาดใหญ่ๆเลยค่ะ เต็มห้องไปหมดเลยอาจารย์เห็น โอ้โห หอมมาก ค่ะ สวยมากเลยห้องท่านใหญ่ขนมไม่ใช่ลูกเล็กๆนะคะ มีแต่ลูกใหญ่ๆ ใหญ่กว่าเราอีกค่ะ
ค่ะ
มองไปโอ้โห ใหญ่มาก อาจารย์ว่า ใหญ่ องค์ท่านก็ใหญ่มาก ท่านบอกว่าให้คุณปีญ่า ระลึกถึงท่าน ท่านจะพา พบความสุข ความสบาย ความไม่ตกทุกข์ได้ยาก ให้ระลึกถึงท่าน จะได้พบ ความสะดวก ความสบาย ความสุข ไม่มีคำว่าตกทุกข์ได้ยากให้ระลึกถึงท่าน
ค่ะ
ท่านบอกบูชาท่านได้ อ่า อันนี้คือท่านแจ้งบูชาไฟด้วยนะ ถ้ามีโอกาสก็ทำเรื่อยๆ ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ ต่อมาก็ได้ขอบพระทัยพระองค์ท่าน อ่า แต่ท่านก็ไม่ลืมให้ขนมนะ ตอนท้ายท่านให้ขนมกันอยู่นะ ให้ ให้คุณปิยะให้อาจารย์ด้วย แล้วท่านบอกว่าถ้าสำเร็จอะไรสิ่งดีๆ ก็อย่าลืมถวายขนมเราด้วยนะ อ่ะ โอเค อาจารย์ว่าเจ้าค่ะ <laughs> เลยก็บอกว่า อ่า แต่ว่าท่านก็ไม่ได้บอกว่าต้องตลอดนะ ท่านไม่ได้บอกว่าต้องให้ตลอดนะ
ค่ะ
คือถ้า คิดรู้สึกว่าเออมีอะไรที่สำเร็จที่ขอเราแล้วสำเร็จอยากจะให้ก็คือให้ขนมลาดูโมทกะนะ ท่านบอก ค่ะ
ค่ะ
หรือจะปฏิบัติถวายก็ได้ แต่เท่าที่ดูคือท่านชอบขนมมาก
หนูส่วนใหญ่จะปฏิบัติถวายแต่
ค่ะ
เดี๋ยวหนูจะถวายขนม
ท่านชอบมากขนมรู้สึก เพราะว่าท่านจะเป็นองค์องค์เด็ก แต่ว่า เป็นองค์ใหญ่มาก สีชมพูใหญ่สวยมาก แต่ว่าท่าทางท่านจะเป็นองค์เด็กนะคะ คือท่านชอบขนม ขนมเต็มเลย เงินทองก็เยอะ โอ้ เยอะมาก อาจารย์เห็นอาจารย์ โอ้โห ใหญ่กว่าตัวคนเลย
<laughs> หนูเคยเห็นท่านอยู่เมื่อก่อนแบบย่อยย่อย
ค่ะ ค่ะ ใหญ่มาก อาจารย์เห็นอาจารย์ยังโอ้ดีดี ท่านก็เมตตานะ ท่านบอก
ขนาดขนมที่ให้ยังแบบลูกเบลเลอร์เลยค่ะตอนนั้น
ค่ะ ใช่ใหญ่มากวันนี้ท่านก็ให้
หนูเคยรู้สึกว่าใหญ่มาก
ให้อีก ท่านยังไม่ลืมให้นะ คือถ้าสำเร็จก็อย่าลืมให้เราด้วย อันนี้คือท่าน ท่านหยอกเล่น แต่ก็เราก็ให้ได้
ค่ะ
เราก็ให้ได้ ถวายได้ ถ้าสำเร็จเราก็ถวายตามที่ท่าน อ่าแจ้งมานั่นแหละก็คือปฏิบัติ ระลึกถึงท่านแล้วจะพบความสำเร็จอ่าอันนี้คือท่านแจ้งพบความสำเร็จนะท่านบอกค่ะ ในทุกๆเรื่องที่เราขอท่านขอพร
ค่ะ
คือท่านดูแลเราอยู่ ถ้าจะพูดถึงอะนะ สักพักเมื่อกราบลาท่านเสร็จแล้ว ก็ได้ขึ้นไปกลางจักรวาลอ่าก็คือองค์พระศิวะเรียกให้ไปหา นะท่านแจ้งบอกว่า
ค่ะ
ให้เจ้าปฏิบัตินะ ตั้งใจปฏิบัติแล้วจะพบความอัศจรรย์อีกมากมาย แล้วก็จะได้พบกับทุกๆพระองค์ แล้วก็พบกับความที่มันเป็นพลังที่แฝงอยู่ จะได้พบในสิ่งที่ไม่เคยเจอก็จะได้เจอได้เห็น
ค่ะ
อ่า แต่ขอตั้งใจปฏิบัตินะ ท่านแจ้งแล้วก็ระลึกถึงท่าน แล้วก็จะพบความอัศจรรย์เช่นกัน และจะได้พบอีกหลายๆ พระองค์ที่จะมาสร้างบารมีด้วยค่ะ ก็ได้กอบ
ค่ะ
ก็คือได้กราบขอบพระทัยท่านได้นั่งสมาธิแป๊บหนึ่งถวาย แล้วก็พากลับลงมาล่างนี่แหละ แต่ว่าองค์พญานาคนะอยากมามาคุยอยู่นะ อยากจะมาสัมผัสอยู่นะ แต่ได้แต่ยืนมองอยู่รอบๆนอกอะอ่าไม่เป็นไรก็คืออย่างน้อยท่านก็ดูแลอยู่ ดูแลอยู่เนาะค่ะ
ค่ะ
ท่านก็กล้ามใหญ่สง่างามนะคะ คือยืนมอง คือยืนมองอยู่ห่างๆ อยากจะเข้ามาทักอยู่แต่ก็เกรงใจ เพราะว่า
มีแต่องค์องค์รูปงามๆเวลาเห็น
ค่ะ ใช่ เพราะว่าวันนี้ ถูกค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่สอบท่านก็เลยเกรงใจก็เลยไม่มากวนก็เลยยืนมองอยู่ห่างๆ อาจารย์ว่ามิน่าอาการถึงไม่ได้ออกเยอะ ก็ถือว่าโอเคค่ะ อ่ะ
ค่ะ
ก็ คือท่านเกรงใจนะอยู่ห่างๆอาจารย์ก็ว่าเออท่านก็ดีท่านก็เกรงใจรู้ว่าเอออันนี้คือสอบท่านก็ไม่มากวน อาจจะอยู่รอบนอกแต่เราอาจจะได้รับพลังแฝงของท่านอยู่นะ อาจจะได้รับสัมผัสพลังอยู่ แต่คือท่านจะไม่มากวนมาก
ก็รู้
ค่ะ
รู้สึกอยู่เหมือนเหมือน
ค่ะ
คือมันจะเหมือนคล้ายๆกับว่า
ค่ะ
ไปข้างบนและ และสักพักนึงก็เหมือนจะแบบมีความรู้สึกว่า
ค่ะ
เอ๊ะ มีความรู้สึกแบบว่าพญานาคหรือแบบรู้สึกแบบในน้ำนิดนึง
ค่ะ
แต่ก็อยู่ห่างแบบมันบอกไม่ถูกอะค่ะมันไม่ชัดหนูก็เลย
ค่ะ มัน มันจะเย็นจะเย็นอยู่รอบนอกแต่เอ่อแต่จะไม่ได้พาลงไปวันนี้ก็บอกท่านอยู่ว่าไม่ได้พาลงไปนะคือท่านก็มายืนมองห่างๆคืออยากให้ไปนั่นแหละแต่ว่าในพอดีในเกณฑ์วันนี้ก็คือจะพาไปแค่สองที่ก็เลยไม่ได้เลือกไปที่ของท่านท่านก็เลยมามองอยู่ห่างๆค่ะ
ค่ะ
เพราะ
อ๋อ
ก็จะ
อาจารย์บอกได้ไหมคะว่าเป็นท่านไหนคะอาจารย์
อ๋อคือถ้าพูดถึงท่านคล้ายองค์ดำแสนสิริจันทรามากเลยค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
หนูก็ ไม่แน่ใจ
ค่ะ ค่ะท่านมายืนรอแต่ว่าท่านไม่ได้มาในภาคผมยาวนะภาคภาคท่านนี่จะผมปะบ่าค่ะเพราะว่าท่านจะมีอยู่หลายภาค
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าโอเคอยู่เพราะว่าท่านมาในกายออกออกจะดำออกจะม่วงไงค่ะออกจะเหมือนเทาๆม่วงๆประมาณเนี้ย
อ๋อค่ะ
ค่ะ ก็จะประมาณเนี้ย แต่ว่าดูแล้วดูดูหล่อมากตาหวาน ดูดี
อืม
ยืนรออยู่ข้างก็โอเคค่ะ ก็แล้วแต่ละพระองค์จะมาสัมผัสว่าองค์ไหนจะมาสร้างบารมีด้วยค่ะ แต่จริงๆก็มาเยอะหลายองค์นะ วันนี้มามาเกือบหลายองค์ แต่ว่าองค์ดำท่านจะมาอยู่ใกล้ที่สุดค่ะ วันนี้ก็เลยทักท่านก่อน ส่วนองค์อื่นๆก็ยืนรออยู่รอบๆ ก็ไม่เป็นไร ปู่ศรีสุโธก็ก็มาแต่ยืนรออยู่รอบๆ กับแม่ย่าศรีปทุมมาก็อยู่รอบๆเหมือนกัน คือปู่ผู้ชงก็มาคือมาหลายองค์อ่ะวันนี้องค์อนันตะก็มา แต่ท่านจะอยู่ห่างๆ
อ๋อ
แต่องค์ดำนี่จะเข้ามาใกล้สุดเลยค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะ โอเค มีอะไรสอบถามไหมคะ วันนี้ก็ถือว่าปฏิบัติได้ดีนะ เพราะว่าพอนั่งแล้วคือตัดจิตได้เร็วมาก อาจารย์ดูแล้วการนั่งสัมผัสก็ไปเร็ว พลังจักรวาลก็เร็วนะ ถือว่าโอเคนะ วันนี้ค่ะ
ค่ะตอนที่ช่วงนั่งสมาธิช่วงแรก
ค่ะ
เราจะเห็น เอ่อ จู่ๆก็จะกลายเป็นเหมือนเห็น ตัวเองอะกลายเป็นกลายเป็นเพชรอะค่ะ
ค่ะ
ปกติจะเห็นเป็นลูกกลมๆแต่วันนี้ <laughs> กลายเห็นเป็นเหมือนคล้ายๆเพชร
ค่ะ
แบบลูกใหญ่ๆแล้วทีเนี้ยก็จะมีแสงประกายหล่นลงมาแบบจากเพชรนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เขาหล่นลงมาเป็นแบบเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะ
หนูบอกไม่ถูกเขาเขาหล่นเป็นละอองลงมาค่ะ
อืมเหมือนเกล็ดน้ำแข็งหิมะเกล็ดน้ำแข็งนี่เหรอคะ
ใช่
ค่ะ
ประมาณนั้นนะคะจะเป็นประกายร่วงออกมาจากดวงเพชรเนี่ยค่ะหนูก็
ค่ะ อ่าเป็นพลังจักรวาล
หนูก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
เป็นพลังจักรวาลค่ะ เพราะว่าที่ลงมาก็แบบนั้นแหละ เป็นพลังจักรวาลเหมือนดาวเหมือนเกล็ดดาวที่เขาหล่นลงมา ค่ะ แต่อาจารย์ไม่ได้
ค่ะ
ละอธิบายละเอียดเฉยๆ แต่นั่นแหละคือเป็นพลังจักรวาลหมุนเข้ามาตรงกลางศีรษะแล้วก็วูบลงมาเลย เป็นเหมือนเกล็ดดาวนะคะ เหมือนดาว หล่นค่อยๆหล่นลงมาครอบตัวลงมาจนถึงท้อง
ค่ะ
เอออันนั้นแหละคือพลังจักรวาล
ค่ะ
ค่ะ แต่เราอาจจะสัมผัสว่า เขาเหมือนสีใสเหมือนเพชรแต่จริงๆแล้วเขาคือพลังจักรวาล ถ้าเป็นพลังดีจะใสเหมือนเพชรเหมือนว่า
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นพลังไม่ดีจะจะมืดน่ากลัวค่ะ จะครอบด้วยความมืดค่ะ อันนี้ก็ถือว่า
อ๋อค่ะ
โอเคอยู่เพราะว่า ดูแล้วกระแสจิตการจับคือไปได้เร็วค่ะ ก็ใช้ได้
อืมหนูเหมือนเห็นพระแม่กวนอิมด้วย
ค่ะ
หรือหนู ท่านมาหรือเปล่าคะหนูเหมือนเห็นท่านนะคะ
อ๋อมามามาหลายพระองค์ค่ะวันนี้แต่อาจารย์ไม่ได้กล่าวถึงเฉยๆค่ะคือมาเยอะแต่ไม่ได้กล่าวถึง
แล้วหนูก็ว่าหนูเห็นหลาย เออเห็นหลายท่าน
ค่ะก็จะกล่าวถึงเฉพาะที่ไปสอบเฉยๆเพราะปกติเนี่ยอาจารย์ก็จะกล่าวถึงว่าองค์องค์นั้นองค์นี้มาแต่ภาคหลังนี่คืออาจจะไม่ได้กล่าวก็คือแบบสอบแบบรวดเร็วขึ้น
อ๋อ อ๋อ โอเค
<laughs> เพราะว่าเห็น
อ๋อค่ะ
เพราะว่าเห็นคุณปิยานี้สอบในกลุ่มหลายรอบแล้วอ่าใช่ไหมล่ะอันนี้คือ
ค่ะ
สอบจิตครั้งแรก
สองรอบและสอบกลุ่ม
ค่ะ ใช่แล้วก็มาสอบจิตครั้งแรกกับอาจารย์คือครั้งนี้ก็คืออ่ามีประสบการณ์แล้วเราก็เลยไม่ได้แบบเอ่ยเยอะแต่ว่าให้บอกเลยว่ามีมาหลายพระองค์ปู่ฤาษีก็มา ค่ะ ปู่เสือก็มา
ค่ะ
ค่ะ มาหลายองค์มากวันนี้ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณก็มาพญายมก็มาค่ะ องค์อินก็มา พระแม่กวนอิมก็มา
โอ้สาธุ
ค่ะ องค์เสด็จพ่อจี้กงก็มา คือหลายพระองค์มาก องค์ฮกลกซิ่วก็มาตามที่เห็น
โอ้
ค่ะ มีมีมาหลายพระองค์ค่ะ แม้กระทั่งองค์รัชกาลที่ห้าก็มาค่ะ มามาสัมผัสด้วยค่ะ องค์หลวงปู่หลายหลายหลายหลวงปู่อยู่ตามที่ดู
สาธุ
หลวงปู่ทวดก็มา พระพุทธจารย์โตก็มา หลวงปู่ดูก็มา หลวงพ่อ หลวงพ่ออ่าโสธรก็มา คือคือหลายพระองค์มาก พระพุทธชินราชก็มา คือ ถ้าเราตั้งใจปฏิบัติและลึกถึงในในทุกพระองค์ถ้าท่านสะดวกท่านก็จะมาสัมผัสค่ะ ก็ถือว่าพลังจิตวันนี้
ค่ะ
ไปได้ดีคือตัดจิตได้ได้เร็วอ่ะ แล้วก็การปฏิบัติคือดึงพลังจักรวาลคือจิตมันมันรวดเร็วมาก คือมันโอเคมันได้อาจารย์ดู ถ้าฝึกก็คือจะให้ตั้งใจฝึกเข้าไปมันจะไปได้เร็ว แล้วก็ จะสามารถนำไปเกิดประโยชน์ต่อตนเองและช่วยคนอื่นได้เร็ว ก็ต้องตั้งใจทำบ่อยๆเรื่อยๆค่ะ มันจะไปได้ดี ที่ดูกสิณไฟที่ฝึกก็โอเคนะ ถือว่ามีพลัง ถือว่าดี เพิ่มความสงบเข้าไปอีกเดี๋ยวมันจะมันจะไปได้เร็วขึ้นค่ะ ดีมากๆ ให้มันแบบสงบเหมือนไร้ตัวตนได้ยิ่งดีเลย
ค่ะ
ยิ่งจะ ทำได้เร็วทำได้ดีค่ะ จะดีมาก
อ๋อ
ค่ะ ฝึกเดินธาตุบ่อยๆเดี๋ยวก็ได้ค่ะ
ค่ะอาจารย์
เดินธาตุจะทำให้เกิดพลัง เมื่อพลังมันเกิดแล้วมันก็ง่ายทุกอย่างค่ะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ค่ะอ่ามีอะไร
ความจริงหนูก็ไม่มีหนูก็ไม่มีอ๋อที่จริงตอนแรกตอนช่วงที่หลังจากที่นั่งสมาธิครั้งแรกเสร็จแล้วแล้วทีเนี้ยช่วงครั้งที่สองที่ก่อนที่อาจารย์จะพาออกไปอะค่ะตอนนั้นน่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
พอดีหนูก็นั่งอยู่เงียบๆแล้วทีนี้หนูก็เห็นแสงแล้วหนูก็นึกถึงหน้าอาจารย์แต่แล้วทีเนี้ย
ค่ะ
มันเหมือนกับว่าหนูออกไปแล้วตอนนั้นน่ะ
ค่ะ ออกไปแล้วค่ะ
หนูเห็นอาจารย์
ค่ะ มายืน
แล้วหนูก็ออกไปแล้ว
ค่ะ มายืนแล้วแล้วก็โทรศัพท์มาพอดี
หนูออก ค่ะหนูออกไปแล้วแล้วทีนี้เหมือนกับว่าหนูอ่ะขึ้นไปแล้วก็ไปเจอพระพิฆเนศพอเห็นพระพิฆเนศปุ๊บหนูก็ร้องไห้ใหญ่เลยคือตัวหนูเนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ยน้ำตาหนูไหลหนูก็เห็นพระพิฆเนศหนูก็แบบดีใจดีใจแล้วเหมือนมันปีนเป็นปิติอะค่ะคืออันนั้นคือก่อนที่อาจารย์จะบอกว่าอาอาจารย์จะพาไปแล้วนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อันนั้นคือก่อนนะคะอาจารย์คือที่หนูเป็นแบบนั้นน่ะหนูเห็นท่านแล้วหนูก็ร้องไห้แล้วก็เห็นท่านให้ขนม
ค่ะ ก็ ก็มันเป็น ค่ะ ก็มันเป็นจิตนั่นแหละค่ะ มันเป็นจิตที่เราอาจจะเป็นตัวรู้ก่อนล่วงหน้า
ใช่ไหมคะ
ใช่ แต่ว่าเราต้องก็ต้องฝึกให้มันให้มันชี้ชัดให้มากขึ้น
หนูก็เลย
ค่ะ
ค่ะหนูก็เลยเกิดความรู้สึกแบบ
ค่ะ
เหมือนคล้ายๆกับเราไปแล้วแล้วพอทีนี้ปุ๊บอาจารย์ก็มาโอเคอาจารย์จะพาไปแล้วนะคะออกมาหนูก็เลยอืม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> หนูก็เลยมีสะดุดตรงนี้นิดนึงว่า เอ๊ะ
ค่ะ
แล้วเมื่อกี้เราไปไหน แล้วพอไปแล้วปุ๊บอ่ะก็ไปเห็นประมาณนั้น
ค่ะ
แต่เหมือนคล้ายๆมันเกิดขึ้นแล้วอะค่ะ ประมาณนี้
ใช่เขาเรียกว่าตัว
แล้วพออาจารย์มาเล่าให้ฟัง
ค่ะ มันเป็นตัวรู้ล่วงหน้าค่ะ แต่ว่าเหมือนที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ตอนที่เรานั่งเราจะแยกจิตออกมาสองดวง คือด้านซ้าย กับอ่าด้านหน้า คือจิตเนี้ยอาจจะแอบไปก่อน เพราะว่าเขาอาจจะแอบไปหาก่อน แต่อีกจิตที่กำลังจะสอบคือจิตปัจจุบันเนี่ย คือกำลังพาไป คือเราต้องควบคุม ถ้าเราควบคุมได้เราก็จะรู้ว่าเราไปมาแล้ว หรืออาจจะสัมผัสคือเป็นจิตอ่าที่รู้อนาคตอ่าประมาณเนี้ย มันก็จะ ถ้าเราเด่นด้านนี้เราฝึกเราเราก็จะได้เปรียบในการที่เออเราจะล่วงรู้อนาคตได้ค่ะ เพราะมันเพราะมันหลายคนที่ที่ฝึกแล้วเขาก็มีแบบนี้นะที่ไปก่อนหลายท่านอยู่ตามที่ดู คือเขารู้ก่อนล่วงหน้าเขาก็จะไปก่อน
ค่ะ หนูเริ่มสังเกตตัวเองเหมือนเห็นหลายๆครั้งแล้วที่เวลาอาจารย์จะสอบเหมือนว่าเอ๊ะอาจารย์เปลี่ยนใจหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูก็ยังไปเห็นหนูก็ยังไปแอบเห็นหนูก็เลย
ไปสัมผัสก่อน ค่ะ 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 ค่ะ
เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราไปก่อน <laughs> ประมาณนี้ค่ะ
ใช่ใช่เพราะเพราะจิตเขาจะรู้ล่วงหน้าว่าเออเขาจะรู้ว่าเออเราจะไปตรงนี้นะหรือว่าองค์ท่านมาแล้วเรียกไปคุยกันก่อนแล้วก่อนที่จะมาสอบมันก็มีนะคือเรียกจิตไปคุยก่อน
ค่ะ
เหมือนรู้ข้อสอบก่อนน่ะเขาเรียกน่ะเออประมาณนั้นมันก็มีอยู่มันก็ขึ้นอยู่กับว่ากำลังจิตของแต่ละคนว่าจะเป็นแบบไหนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือท่านอาจจะจะให้มั่นใจก็ได้คือเรียกออกไปก่อนหรือไปหาก่อน พอเรามาสอบอีกอ้อจะได้มั่นใจว่าเออเป๊ะเราไปมาแล้วแล้วก็ตรงกันอ่ามันก็มีหลายลักษณะ แต่ถ้าจะให้พูดถึงก็คือมันเป็นตัวรู้ล่วงหน้าถ้าอาจารย์พูดคือตัวรู้มันเกิดเพียงแต่ว่าเราอาจจะยังไม่มีคนมาชี้ให้เราว่าเออเรารู้ล่วงหน้าจริงไหมมันก็ไม่ยากนะเราก็ดูเหมือนเราอยากรู้ว่าเรารู้ล่วงหน้าไหมง่ายมากอาจารย์ก็สอนลูกศิษย์ตลอดอยู่แถวเนี้ย
ค่ะ
ถ้าคุณอยากรู้ว่าคุณ
ค่ะ
สามารถรู้ล่วงหน้าไหมเอาคุณทายเลยว่าเนี่ยสักพักจะมีคนเดินมาข้างมาข้างหน้าบ้านคุณใส่ใส่เสื้อสีอะไรอ่ะกำหนดจิต ดูเลยอันนี้คือจะได้เป็นของจริงเลยอ่ะดูซิอีกหนึ่งชั่วโมงจะมีมาไหมเสื้อสีนี้แบบนี้ถ้ามีมาจริงปั๊บอ่ะผ่านแล้วก็ฝึกไปอีกเรื่อยๆว่ามันเป๊ะเป๊ะเป๊ะไหมต่อไปถ้ามันเป๊ะขึ้นก็ชัดอ่ะอันนี้ก็เป็นวิธีฝึกอนาคตเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
เพราะส่วนใหญ่คือคนเขามาฟังในกลุ่มแล้วแล้วเวลาสอบคำถามก็จะน้อยลงค่ะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เขาเขาได้ฟังจากเพื่อนๆแล้วก็ได้คำตอบบ้างอยู่ในคลิปบ้างหรือที่เราตอบไปบ้างพอเขาได้แล้วก็ไปฟังจากครูอื่นด้วยอ่าพอเขาได้คำตอบเขาก็เลยมีคำถามน้อยลงแล้วก็สอบก็เลยเสร็จเร็วไปเร็วค่ะ
ค่ะ
ก็เหมือนวันนี้แหละสอบเร็วไปเร็วเพราะว่าก็ถือว่าสอบมาหลายรอบแล้วพอมาสอบ
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวก็โอเคไปได้ง่ายไม่ยากค่ะเพราะกำลังจิตเรามันก็โอเคมันมันฝึกสะสมมาเรื่อยๆถ้าฝึกทุกวันนี้ยิ่งจะไปเร็ว
ค่ะ
ระบบจิตดีอยู่อาจารย์ดูเพราะว่าจิตละเอียดเราเราฝึกมาโอเคตามที่อาจารย์ดูที่เอานำไปเป็นตัวอย่างให้เพื่อนนี่ถือว่าโอเคดีมาก ชี้ชัดถูกต้องค่ะเพราะมันเป็นการ
ค่ะ
ฝึกจิตละเอียดให้รู้ว่าเอออันนี้เราอย่าเพิ่งคิดไปก่อนนะให้เราดูสถานการณ์ก่อนอ๋อเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดอ๋อมันเป็นแบบนี้อ่านี่แหละมันจะทำให้เราละเอียดขึ้นว่าอย่าเพิ่งคิดไปก่อนล่วงหน้าให้ดูก่อนสถานการณ์อ่าถ้าดูแล้วโอเคจะได้พิจารณาตัดสินใจว่าเออจะจะว่ายังไงต่อเออแบบนี้แหละค่ะ
ค่ะ แล้วมีชื่อหนึ่งที่หนูได้ยินมาที่
ค่ะ ค่ะ
เขา ชื่อที่ว่าเกษราเนี่ยค่ะเกษราเทวี
ค่ะ เกษราน่าน่าจะ
อาจารย์รับรู้ได้ไหมคะ
อ๋อ เป็น เป็นชื่อเก่าเราค่ะในอดีตค่ะ เคย เคยเป็นลูก เคยเป็นลูกอ่าศิษย์หรือว่าเป็นลูกหลานของพระแม่ธรณีค่ะ คือท่านสัมผัสมา บอกกล่าว คือเคยรับใช้ท่านด้วย เคยดูแลท่านด้วย เคยเป็นลูกเป็นหลานท่านด้วย ถ้าจะบอกก็คือรวมอยู่ในตัวเดียวกันเหมือนคนที่ เป็นลูกหลานและเป็นผู้อุปถากประมาณเนี้ยคือจะอยู่ในตัวเดียวกันรับใช้ดูแลคนคนเดียวกันประมาณเนี้ยเป็นญาติด้วยอุปถากด้วยดูแลด้วย อยู่ในแบบเดียวกันนั่นแหละเป็นลูกเป็นหลานท่านค่ะ
ค่ะ
คือท่านคง
หนูก็รู้สึกผูกพันกับท่านอยู่หนูก็จะเห็นท่านบ่อย
จะ ค่ะคือท่านคงอยากจะมาสร้างบารมีกับเราอะค่ะประมาณเนี้ย
ๆค่ะ
ค่ะก็คงจะ เห็นแล้วว่าเออเป็นลูกเป็นหลานก็ มาสร้างบารมีมาเสริมส่งกันก็จะได้เจริญรุ่งเรืองต่อไปข้างหน้าค่ะ ก็ถือว่าโอเคนะอาจารย์ว่าก็ถือว่าดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
ที่หนูก็ไม่มีคำถามแล้วล่ะค่ะอาจารย์หนู <laughs> ให้อาจารย์ไปพักผ่อนค่ะ
อ่าถ้าไม่มีก็ เออโอเคค่ะเดี๋ยวจะได้เตรียมตัว <laughs> แล้วก็อาจารย์ขอคลิปไว้ด้วยนะวันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะคลิปดีเอาไว้เป็นประโยชน์แต่ว่าช้าหน่อยนะเพราะว่ายังไม่มีเวลาได้ทำลงสงสัยต้องรอหลังจากดอนเมืองนี่แหละ
ค่ะ อ๋อไม่
ว่างๆแล้วจะเริ่มเคลียร์คลิปต่างๆลงค่อยๆลงค่ะเพราะว่ามันเยอะมากตอนนี้คือสะสมกองหัวแล้วค่ะคลิป <laughs> ยังไม่มีเวลาเลย
<laughs>
ดองไว้เยอะ
ภารกิจเยอะ
ค่ะใช่ใช่ดองไว้เยอะตอนนี้ก็ พยายามหาเวลาทำอยู่ค่ะเพราะว่า ก็อยากเอาความรู้ออกไปให้มันเยอะแหละแต่เวลาเราน้อยแต่ก็พยายามค่ะโอเคมีคำถามอะไรก็ทิ้งเข้ามาไว้
ค่ะ
ค่ะทิ้งเข้าไว้
ค่ะอาจารย์
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าว่างจะเข้าไปตอบวันละหลายๆคนอยู่เพียงแต่ว่าคำถามเข้ามาเยอะก็พยายามอยู่บางคนเข้ามาใหม่ยังไม่ได้เข้าไปตอบเขาสักคนเลยตอนนี้ตอบแต่คนเก่าๆอยู่ในกลุ่มอยู่
อ๋อ
อ่าคนใหม่ๆนี่ก็
ค่ะอาจารย์
ส่งมาเยอะเหมือนกันยังยังไม่ได้เข้าไปทักหลายคนเลยค่ะตอนนี้ก็เอาเวลาสะดวกแล้วแล้วก็ทยอยเข้าไปตอบค่ะ ก็ประมาณนี้
ค่ะ
มีอะไรก็คุยกันในกลุ่มก่อนก็ได้ได้ความรู้เพิ่มเติมก็คือแลกเปลี่ยนความรู้กันไปก่อนเพราะอาจารย์สะดวกมากเดี๋ยวก็จะเข้าทยอยเข้าไปดูนั่นแหละค่ะแต่ว่าก็แอบดูในกสิณไฟแต่ละคนอยู่ก็โอเคไปเร็วคือได้แต่แอบดูไม่มีเวลาเข้าไปตอบถ้าตอบต้องใช้เวลาเยอะอาจารย์ไม่มีเวลาก็ได้แต่อ่ะคลิกดูเออคนนี้โอเค
ค่ะ
โอเค ถ้าตอบปั๊บมันจะยาวเลย
ขนาดหนูขนาดหนูอ่านในกลุ่ม
ค่ะ
แบบว่าแค่วันเดียวเราไม่ได้ไปอ่านกลับไปอ่านยังแบบว่าเยอะหนูบางทีหนูก็อ่านไม่ทัน
ค่ะ อ่านไม่ทัน
หนูยังตามไม่ทันโหถ้าเป็นอาจารย์หนูก็ไม่รู้ว่าจะทัน
ค่ะ ไม่ไม่ทันเลยค่ะ
ยังไงคะ
เพราะงานข้างนอกข้างในแล้วตอบข้างในข้างนอก อาจารย์ก็เลยต้องสลับตอบเอาอ่ะถ้าเข้าไปเห็นทันก็ตอบ ถ้าเห็นไม่ทันอาจจะยังไม่ได้ย้อนค่ะ ก็ฟังอ่าอันไหนคนไหนที่ถามมาแล้วดีอาจารย์ก็จะตัดเข้าไปให้เป็นความรู้ เพราะว่ามันมันมีประโยชน์นะคะ เพราะบางอย่างคนที่ถามในกลุ่มก็โอเค ช่วยกันตอบได้ดีอยู่อาจารย์ดูก็โอเคค่ะ
ค่ะ
จ้าโชคดีค่ะขอบคุณค่ะรีบก็ยังเข้ามาส่อบนะไม่ไม่ทิ้งการสอบนะแต่เลื่อนเร็วหน่อยค่ะโอเคค่ะ
คะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
จ้าโชคดีค่ะขอบคุณค่ะ